วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุประทานอุทิศถวาย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ผู้ทรงสถาปนาและพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พระอาราม พร้อมด้วยอดีตเจ้าอาวาสและบูรพาจารย์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเป็นปีที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าและมงคลวาระที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเจริญอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธประทีปวโรไทยพระประธานพระวิหารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระสถูปบรรจุพระนามและนามอดีตเจ้าอาวาสโปรดให้ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระโกศบรรจุพระปรมาภิไธยสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าผู้ทรงสถาปนาและพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พระอาราม วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเพื่อเป็นวัดประจำพระองค์ โดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดวงจักรกรมหมื่นณรงค์หริรักษ์เป็นแม่กองอำนวยการก่อสร้างโดยเป็นวัดที่มีมหาสีมาตั้งที่กำแพงวัดทั้งแปดทิศและเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างจึงพระราชทานนามว่าวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม